สวัสดีครับวันนี้เรามาดู paw patrol เต้นกันนะครับนี่ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับแบบใส่ถ่านนะครับ แล้วดู นี่เดี๋ยวก่อนนะพึ่งเดี๋ยวลิขสิทธิ์นะครับนี่กล่องมันเป็นลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราจะแกะกล่องให้ดูเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ ก็โอเคอันนี้กล่องละ150 บาท ไม่รู้ว่ามีกี่แบบนะแต่เราได้มา2กล่องเราแกะไปแล้วกล่องหนึ่งคือแบบนี้นะครับ นี่เฮ้ยหัวสีน้ำเงินได้สีไม่ซ้ำด้วย เสียโห นี่มันก็จะเป็นลักษณะแบบที่นี่ใส่ถ่านนะครับ3ก้อนนี้ใส่ถ่านมาแล้วครับนี่ปิดฝาสวิตช์เปิดปิดก็จะอยู่ตรงนี้นี่เห็นไหม เปิด นี่อ่ะเดี๋ยวเรามาเต้นพร้อมกัน อันนี้ก็คือเจ้าวัวอีกหนึ่งตัวนะครับนี่เห็นไหมวัวเต้นเหมือนกันนะครับ เห็นไหมนี่นะตัวเจ้าวัวน่ารักครับเป็นสีขาวนะครับอันนี้สีค่อนข้างจะดูสะอาดสดใส เดี๋ยวจะเอาเจ้าวัวเต้นก่อนใส่ถ่านเหมือนกัน3ก้อน นี่ นะ แล้วขยับไปมาอย่างนี้แหละ นี่ ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ว้า น่ารักนะ ตัวนี้ก็มีไฟทุกตัวเลย แต่ตอนนี้หัวมันจะใสเห็นไหมมีไฟข้างใน งานดีโอเคชอบ ดูเจ้าวัวดิไฟสว่างมากเลยเพราะมันเป็นแบบใสไง เห็นไหม เป็นแบบใส ส่วนเจ้านี่ อันนี้ก็จะมีไฟที่มือเห็นไหม นี่ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากเพื่อนกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายกดกระดิ่งให้ด้วยบ๊ายบาย